เรามาเล่น Pick a card กันดีกว่านะคะ ว่าอะไรที่มันบล็อกความสัมพันธ์ของแฟนเก่าเรากับมือที่สามมีให้เลือกทั้งหมดนะคะ6กอง6ใบอะว่าง่ายๆ มาดูกันว่าแฟนเก่ากับมือที่สามของคุณเนี่ยเอ้ยแฟนเก่าคุณกับมือที่สามเนี่ยตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขา มันมีอะไรที่บล็อกความสัมพันธ์เขาสองคนอยู่ มันไม่ได้บอกว่าเลิกกันแล้วนะ แต่มันแปลว่ามันมีปัญหากันอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันเลยมีไพ่ทั้งหมดให้เลือก6ใบ 1 2 3 4 5 6เห็นชัดขึ้นแล้วเนาะใบที่1 2 3 4 5 6แฟนเก่าคุณกับมือที่3เขามีปัญหาอะไรในความสัมพันธ์สำหรับคนที่เลือกใบที่1มาดูกันแฟนเก่ากับมือที่3ตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องของการที่ไม่สื่อสารกันมีอะไรไม่เข้าใจต่างคนต่างเก็บเงียบอย่างเช่นแฟนเก่าสงสัยมือที่3ในเรื่องบางอย่างก็ไม่ถามมือที่3สงสัยว่าแฟนเก่าคุณแอบติดต่อคุณแอบกิ๊กกักคนอื่นทำอะไรนอกลู่นอกทางหรือเปล่าได้แต่เก็บความสงสัยไม่สื่อสารกัน ดังนั้นการที่ต่างคนต่างเงียบแล้วก็ไม่พยายามที่จะพูดคุยปรับทัศนคติกันเนี่ยอันนี้แหละคือปัญหาของความสัมพันธ์แฟนเก่ากับมือที่3สำหรับคนที่เลือกใบที่1นะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่2แฟนเก่ากับมือที่3เขามีปัญหาอะไรกันอยู่ตอนนี้ที่บล็อกความสัมพันธ์นะคนที่เลือกใบที่2ปัญหาในความสัมพันธ์ก็คือ being a victim คือมันมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองถูกตกเป็นเหยื่อแล้วก็แบบอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในความสัมพันธ์อ่ะคือเหมือนพอไปคบกันแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต่างคนต่างไม่ปรับตัวหรือมันมีคนใดคนหนึ่งเช่นแฟนเก่าคุณรู้สึกว่าตกเป็นเหยื่อต้องทำเป็นเหยื่อก็คือแบบต้องทำตามอีกฝ่ายหนึ่งตลอดไม่มีโอกาสได้แสดงภาวะผู้นำความเห็นในเรื่องความรักเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอ่ะแล้วก็ พยายามที่จะพูดคุยที่จะเปลี่ยนแปลงนะแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับอะดังนั้น คุณมันมีคนเมื่อเขารู้สึกว่าตกเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์น่ะใครจะทนอยู่ใช่ปะมันอาจจะเป็นระยะเริ่มแรกยังพอทนกันได้แต่ถ้ารู้สึกว่าถูกเอาเปรียบถูกตกเป็นเหยื่อถูกแบบว่าสั่งให้ทำนู่นทำนี่ตัวเองแบบไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเนี่ยไม่นานอะความสัมพันธ์มันก็จะเป็นปัญหาได้นะคะอันนี้สำหรับคนเลือกใบที่2สำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะแฟนเก่ากับมือที่3ตอนนี้เขามีปัญหาอะไรกันในความสัมพันธ์ได้ไพ่ demanding อันเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆคนที่เลือกใบที่2เลยนะแต่ใบที่2เนี่ยมันเหมือนรู้สึกมันหมดหวังแล้วอะที่จะเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์เพราะฉันตกเป็นเหยื่อเลยใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยใบที่2ซีเรียสกว่าดังนั้นใบที่3ใครที่เลือกเนี่ยแฟนเก่ากับมือที่3ปัญหาของเขาก็คือ มันไม่สามารถที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์ให้คนสองคนอะมันมาถึงจุดกึ่งกลางได้ impossible standard for your partner to meet be less demanding แล้วก็คืออีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องอยู่ตลอดเวลา มันคล้ายๆอันนี้นะ แต่ว่ามันซีเรียสน้อยกว่า คือต่างคนต่างเรียกร้องซึ่งกันและกันมากไป เช่น แฟนเก่าคุณอยากให้มือที่สามอยู่ด้วยตลอดเวลา หรือขอโอกาสที่จะได้มีโอกาสปลอบใจคุณ ได้คุยกับคุณบ้าง ไม่สามารถที่แบบทิ้งคุณได้เลยอะไรเงี้ย อย่างน้อยยังขอเป็นเพื่อนกับคุณอะไรเงี้ย แต่มือที่สามก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไปคุยกับแฟนเก่าฉันมั่งคือต่างคนต่างเรียกร้อง มันเลยยังตกลงกันไม่ได้สักที คุณคิดดูสิ การที่ไปอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งที่เรียกร้องอยู่ตลอดเวลา อยากได้นู่น อยากได้นี่ อยากทำตามใจตัวเองอ่ะ อันนี้แหละคือปัญหาความสัมพันธ์ มันก็เครียดนะ อยู่กับคนที่demand อยู่ตลอดเวลา สำหรับคนที่เลือกใบที่ 4 คนที่เลือกใบที่ 4 แฟนเก่ากับมือที่ 3 ปัญหาในความสัมพันธ์ของตอนนี้คือ being guarded you are lonely because you are not alone trust other and let them into your heart มันก็เหมือนมันมีคนใดคนหนึ่งอ่ะ แฟนคุณหรือมือที่สามเนี่ย พอมาคบกันแล้วก็รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองกลัวตัวเองจะเสียใจอ่ะ กลัวว่าเอ้ย แฟนเก่ายังเลิกกับคุณไปคบเขาเลย หรือตัวมือที่สามเองก็อุตส่าห์ทิ้งแฟนเก่ามาคบกับแฟนคุณอะฟังแล้วไม่งงนะดังนั้นมันก็เหมือนว่าเขาก็กลัวความผิดหวังเสียใจก็พยายามปกป้องตัวเองทุกอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าไม่ไว้วางใจกันและกัน ความไม่ไว้วางใจมันก็จะสงสัยทุกอย่างใช่ปะเช็คไลน์เช็คข้อความเช็คสื่อโซเชียลถามตลอดไปไหนอะไรไง เพราะไม่อยากให้ตัวเองต้องเจ็บปวด ไม่อยากถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ดังนั้นเนี่ยการที่ปกป้องตัวเองกลัวถูกทิ้ง กลายเป็นไปจู้จี้จุกจิก คู่ partner คือแฟนเก่าหรือมือที่สามมันมาจู้จี้จุกจิกกันน่ะ มันไม่demand นะ ไม่เหมือนสองใบนี้ แต่มันเหมือนกลัวผิดหวังกลัวเสียใจ ดังนั้นฉันต้องป้องกันตัวเองฉันทุกอย่าง บางทีเรื่องหนึ่งคิดไป10อะไรประมาณเนี้ย อันนี้แหละคือปัญหาในความสัมพันธ์ของคนที่เลือกใบที่สี่นะคะ อ่ะและสำหรับคนที่เลือกใบที่ 5 แฟนเก่ากับมือที่ 3 นะคะ ความสัมพันธ์ของเขาสองคนมีปัญหาอะไรกันอยู่ตอนนี้ Changing them, trying to change someone never work, accept them as they are or move on พยายามเปลี่ยนแปลงอีกคนนึง จะว่าไปมันก็คล้ายๆสองใบนี้นะ แต่อันนี้มันมีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงไปซะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันบางทีอ่ะ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวหน่อยสิ ฉันไม่ชอบให้เธอแต่งตัวแบบนี้เลย เออกินข้าวแล้วรวบช้อนด้วยสิ เธอไปไหนเจอเพื่อนฉันเธอทักทายเพื่อนฉันทำตัวให้เข้ากับเพื่อน คือพยายามเปลี่ยนแปลงอีกฝ่ายหนึ่งให้เป็นไปตาม สิ่งที่ตัวเองต้องการน่ะ แต่ changing อ่ะ ฟังดูแล้วมันยังซีเรียสน้อยกว่า demanding นะ demanding นี่คือสั่งเลยนะ ดังนั้นถ้าจะแบบอะลุ่มอล่วยที่สุดกองเนี่ยความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาอันเนี้ยน่าจะน้อยเมื่อเทียบกับกองที่ 2 กับกองที่ 3 นะ แต่การที่ถ้าใครมีความเป็นรักศักดิ์ศรีอีโก้สูง ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งพยายามเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันก็ มันก็เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองเนาะอยู่กับใครสักคนแล้วเราต้องคอยเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาไปซะทุกอย่างอะ่ะมันก็ไม่ใช่ความสุขนอกจากว่าคุณจะรักเขาแบบหมดหัวใจพร้อมที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง อันนี้สำหรับคนที่เลือกใบที่5นะคะ อ่ะสำหรับคนเลือกใบที่6นะคะ แฟนเก่ากับมือที่3ของคุณเอ้ยแฟนเก่าของคุณกับมือที่3เนี่ยตอนนี้เขามีปัญหาอะไรที่บล็อกในความสัมพันธ์ไพ่ที่ได้คือ expectation when you expect too much no one measure up this your list want what is real มันจะคล้ายๆกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยไพ่ใบเนี้ยมันเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งคาดหวังอีกคนนึงแบบสูงส่งมาตรฐานสูงปริ๊ดเลยเนี่ยอาจจะมี list ในใจ 20 ข้อว่าถ้าเธอแบบเป็นแฟนฉันหนึ่งเธอต้องเปิดตัวฉันภายใน 7 วันหลังจากเลิกกับแฟนเก่า เธอต้องพาฉันไปหาพ่อหาแม่ เธอต้องให้เงินฉัน เดือนคอย support ฉันเดือนละ1,000 2,000เธอต้องอ่านไลน์ทุกครั้งเมื่อฉันส่งไปตอบทันทีภายใน 5 ชั่วโมง คือความคาดหวังพวกนี้มันสูง มันคล้ายๆ demand เหมือนกันนะ มันคล้ายๆ อีกฝ่ายหนึ่งตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน ดังนั้นจะเห็นได้นะในเรื่องของความรักเนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหาบล็อกความสัมพันธ์ที่สุดคืออีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องและคาดหวังอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ถ้าประมวลจากไพ่ทั้ง 5 ใบนี้นะ แต่อันเนี้ยการที่ไม่พูดไม่คุยเป็นปัญหานี่คือเรื่องหนึ่งต่างหากแล้ว แต่ตั้งแต่ใบที่2ใบที่6อะพี่กรรณ์ว่ามันออกแนวคล้ายๆกันสรุปได้เลยเนี่ยว่า ต่อให้คุณกับแฟนคุณเหมือนกัน จะมีปัญหาเรื่องความรักก็จะมาจาก 5 ประเด็นนี้แหละ แต่ว่าเรื่องไพ่ใบนี้นะใบที่ 6 expectation น่ะถ้ามือที่ 3 กับแฟนเก่าเขาลดความคาดหวังกันได้ ปรับจูนเข้าหากัน มันก็จะไปกันรอดนะ ดังนั้นถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะ แต่นี่เขาคาดหวังมันสูงอะ่ะ ดังนั้นเขาก็คง เป็นปัญหาหนักในความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่แล้วละจ้ะ นี่ก็คือทั้ง 6 ใบ ปัญหาในความสัมพันธ์ของแฟนเก่ากับมือที่ 3 นะคะ